มา Pop Mart ดีแล้วนะคะท่านผู้ชม ตอนแรกอ่ะมาถึงห้างอ่ะโอ้โหคิวยาวมากออกไปล้นนอก BTS เลย ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวแต่พอจะกลับบ้านเดินผ่านมาอ้าวคิวหมดแล้ว
พอใจ
ก็เลยมาซะหน่อย
ดึกแล้วไงของหมดแล้ว
ของหมดแล้วมั้งนี่ไงน่ารักจังเลย
นี่คืออะไรออกใหม่เหรอคะ
ใช่เพิ่งออกใหม่เลยน่ารักนะดูดิน่ารักปะ อันนี้เป็นนกนี่ดอกไม้ต้นคริสต์มาสอันนี้เป็นเหมือนดักแด้
เพราะตัวแปลว่าตัวหลับตาน่ารัก
ผีเสื้อฮะ
ไม่ค่อยอะ
มันก็น่ารักนะ550แต่ว่ามันหมด
หมด อันนี้ก็โซเอานี่คืออะไรคุณแม่
อันนี้ก็ออกใหม่มันเป็นชุดที่เราบอกว่า14 anniversary อะไร เนี่ยแล้วเราอยากได้ตัว hirono ข้างบนเห็นป่ะ แล้วมันขายกันในเว็บแบบ700แบบเช็คการ์ดแล้วแล้วก็อยากได้มอลลี่อันเนี้ยที่แบบเนี่ยกังฟู แต่ hirono 700คือแบบโอ้ชอบ
เฮ้ยอันนี้ไม่โซเอามีเหรอคุณแม่ โยคะ
เออนั่นน่ะดีอยู่ไหนอ่ะอันนี้ส่งเอาหมดแล้ว
เอาหมดนะ นี่ไงมีนี่เอาไหมคุณแม่ตัวนี้
ไม่เอา
400% แล้วก็มีตัวนี้นี่ตัวนี้
6,700 อันนี้2,600อันนี้2,100อันนี้มีไออันนี้มีอันนี้มีอันนี้ไม่มี อันนี้ที่มันเปลี่ยนตาได้มั้งรู้สึก
อ๋อนี่เขาไม่เล่นกันเหรอไม่ถึงไม่โซเอาอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อ๋อนี่เราจะเอาอันนี้อ่ะใช่ไหม
จะเอาเลยเหรอ
hirono อ่ะ
นี่เขาอะไรคะ
อันนี้ชื่อว่า Shelter
อ๋อไม่เคยจุ่มเลยนี่
ใช่ยังไม่เคยจุ่มคอนี้เลย เราอยากได้ตัวที่มันเป็นขนนกอ่ะ
ไหน
ตัวนี้ตัวปกเลยอ่ะมันจะเป็นขนนกสีขาวเต็มตัวเลยอ่ะ
อืมอ่ะจุ่มให้ก่อนเลยก็ได้อ่ะ
ทีเนี้ย เอาขนนกนะขนนกเท่านั้น
ขนนกเหรอ
ใช่อย่าได้ตัวซ้ำนะเรามีตัวที่หัวเป็นดาวแบบนี้แล้วตัวหนึ่งซื้อมาอันนี้เหรอ
อันนี้ขนนกอ่ะ
เนี้ยมันมีปล่อย
อันนี้ก็โซเอาแต่วันนี้มีขายใช่ไหมวันนี้
มันมีขาย ใช่สำหรับคนที่ลงทะเบียนมา
อืม
ที่มีม้าอันเนี้ยซึ่งเรามีไปแล้วเราไม่เอาแล้วอันนี้ไงเต็มเลย ยกบล็อกไปเลยไหม
เฮ้ย <laughs> ใจเย็นน้อง
เย็นๆอ๋อแล้วก็มีอันนี้ Molly's Mega Space
อ๋ออันนี้ที่แม่ไป
อันใหม่
ซื้อ
ใช่ที่เรามีสามอันบนแล้ว
ระบุตัวมา
อันอื่นเราก็ไม่เอาแล้วจริงๆเราอยากได้ตัวนี้แต่ว่ามันจะได้เหรอ ป้าจุ่มให้ได้ตัวนั้นได้ป่ะตัวล่างแดงขาวแดง
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เหรอ
อืม
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อะไรอ่ะป้า
อันนี้อะไรอะคุณแม่เนี่ย
ทีสองสปองบ๊อบอยู่ในบ้าน
อ๋อ สายชาร์จหมด
อันนี้ไม่ใช่สายชาร์จนะคะมันเป็นสายห้อย
อ่ะ หมอสายห้อย
เนี่ยเอาไว้ห้อยอันนี้เสียบเข้าไปในก้นโทรศัพท์
อืม
เสียบก้นโทรศัพท์แล้วก็ห้อยโทรศัพท์ตัวนี้ก็มีคราวที่แล้วมาก็มีอยู่เนี่ยตัวเนี้ยมันชื่อว่า By Your Side หรอแล้วก็อันที่เป็นสัตว์ Animal Kingdom ก็มีของตลอดพวงกุญแจนุ่มๆอ่ะที่มันบอกว่าออกใหม่อ่ะคือตัวเนี้ยแหละ
อืม ไม่เอาไปมีแบทแมน
แมน โอ้ยอย่างงี้
โอ้มีคู่กับรถเหรอ
เธอจะได้รถด้วยอย่างงี้หรอ
โอ้
เธอชอบไหม เราชอบไหม
<laughs> ชอบแต่ไม่เอา นี่ไม่น่ารักนะ
ใส่ชาร์จแค่แบแค่ใจ ซื้อให้นัชชา เนี่ย ตัวขนนกก็คือตัวนั้นน่ะ จริง ๆ ตัวอื่นก็น่ารักหมดเลยนะ เห็นป่ะ ตัวที่ผ้าคลุมนี้ก็น่ารัก คือน่ารักทุกตัวเลย แต่ที่เรามีแล้วคือตัวหน้าดาวหยันซ้ำแค่นั้นเองอะ
อ๋อตัวปราสาทนี่ก็น่ารักนะ
ใช่ น่ารักหมดเลยอะหรือเราจะเอาไปสองกล่อง
ตัวกระโจมก็น่ารักตัวนี้ไม่ค่อ่ยตัวนี้ไม่ค่อยอ่ะ
ใช ตัวนี้น่ารัก
ตัวเทียนไม่ชอบ
มันเงาใช่ไหม
อืม
แล้วว่าตัวเนี้ยน่ารักที่มันห่มผ้า
อืมเราตอนนี้เราไม่เคยจุ่มกันเลยเนาะ
เนาะ ใช่ก็มาทีไรไม่เคยเจอ
อ๋อไม่เขาเขียนว่านิวอ่ะ
มันเป็นอันล่าสุด
อ๋อนี่ล่าสุดเหรอแม่อยากได้ตัวไหน
พอล่าสุด ตอนตัวนี้ที่อยากได้นะ ในคราวนี้ก็คือ Loose Fish แล้วก็ Aviator แล้วก็ตัว
เฮ้ยปาว่าคอนี้น่ารักหลายตัว
Rag Picker ตัวนี้ก็อยากได้ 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 แต่ตัวนี้มีแล้ว นอกนั้นได้หมดเลยนะเนี่ย มีตัวเดียว
คอนี้น่ารักน่ารักกว่าคอใหม่อีก
ใช่ มีตัวนี้ตัวเดียวที่มีแล้ว นอกนั้น
เอามาจุ่มให้ตัวนี้อันหนึ่ง
เอาสองอัน
อันเดียว นะ
เอาสองอัน
อันนี้สองอันเหรอ
สองอันไง เพื่อได้นี่กับนี่ ถ้าเธอได้ Loose Fish กับ Aviator เราจะมีรางวัลให้
สองอันเลยเหรอ
<laughs> อ่ะ อันนี้ไปเก็บก่อนนี่เราหยิบเองอย่าไปเอา อันนี้มันจากตัวละ380นะคะ นี่อะไรกับอะไร ตัวที่เราต้องการทั้งสองตัว
ก็ ใช่อ่ะ
จริงเหรอ
อืม
อันนี้เป็นตัวที่เราต้องการเหรอ
ใช่ ตอนนี้มีของ
ตัวนี้ชื่ออาซูระอันนี้เหรอ นี้ใช่ไหม
อืม เฮ้ยอันนี้เคยจุ่มไม่เคยนี่
ไม่เคยจุ่ม มันมีในไอ้ป๊อปนาวอ่ะ ในเว็บอ่ะ แล้วเราก็ไปเลือกเขย่าแล้วเหลือกล่องว่างเต็มเลย
อืม
เสร็จแล้วเราก็ไม่เอา เพราะว่า เราไม่แน่ใจว่าเราจะชอบไหมไง ดูไปดูมาเวอร์เนี้ยน่าไอคอเนี้ยน่ารักมาก 320 ดิสนีย์นะ เธอดูดิแอเรียลก็น่ารัก คือน่ารักทุกตัวเลยอ่ะ
เอาไหมล่ะ
ยกเว้นแถวล่างเห็นไหมอยากได้อะไรตัวละ1 2 3 4ตั้งสี่ตัวไหนที่อยากได้
เอาไหม
เอาตัวหนึ่งแล้วกัน คือเนี่ยว่างไง มีเวลาช็อปเยอะ รอลูก เสียเงินอีก
เนี่ย
อันนี้ไม่เอาเหรอ เราไปดู เดี๋ยวเราไปดูตัวมันก่อนดีไหมพี่โชว์อยู่ข้างหน้า
เอาด้านหน้าไง
ไปดูก่อนนะ นารูโตะ นี่ไง เราจำคนนี้ได้ นะฮอตฮอต นี่นารูโตะ
มีนะมี จุ่มได้โอ้นี่ของเยอะเนาะ
มีของเดิม วันนี้ของเยอะ ที่เราจุ่มไปวันนั้นน่ะ ที่ไปจุ่มที่ร้านอะไรที่สามย่านมิตรทาวน์อ่ะ แล้วเราได้มู่หลานตัวนั้นจำได้ปะ
โอ้แต่พอนี้จริงๆดูเราไม่ค่อยน่ารักนะ
ได้มู่หลานกับได้ไอตัวเนี้ย ชื่ออะไรเมาน่าใครอยากได้เมาน่าช่วยเขียนมาหาแม่เลย
อืม
<laughs> เดี๋ยวแม่ปล่อยให้ น่ารักไหมอ่ะ ไม่เอาดีกว่านะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตัวอะไรอ่ะ เป็นนกต่างๆนะคะ เตรียมเพิ่มมาอีกกล่องหนึ่งนะคะ
เนื่องจาก
เนื่องจากว่าเราต่อคิวจ่ายตังค์นานมากเลยเนี่ย เราควรจะไปซื้อให้คุ้มๆ
ให้มันคุ้มมาเหรอ
ไม่ใช่จริงๆแล้วอยากได้2ตัวไง แต่ก็ไม่รู้จะได้ไหม ตัวนี้กับตัวนี้
เมื่อกี้ปาไปจุ่มให้อีกตัวหนึ่งน่าจะได้ตัวนี้แหละ
อย่าซ้ำนะ จะซ้ำปะเนี่ย รู้ป่าวว่าเพื่อนเพื่อนเราไปจุ่มอิโนโซมา แล้วได้ตัวที่กางร่มอ่ะ3ตัว
สวยมาก
3ตัว แล้วเขาก็เลยเอามาขายต่อ เขาว่าเก็บไปตัวหนึ่งใช่ป่ะ ขายต่อ2ตัวแล้วก็มาขายให้เราตัวหนึ่ง
แต่นี่อาจจะมีความสวยมันเกิดเพราะว่าเราไม่จุ่มพร้อมกันไง
ไม่ได้หยิบทีเดียว ไปหยิบ2 ครั้ง
อาจจะได้ซ้ำกันสองล็อต
เขาอาจจะเติม
สวยเลย
ไม่แต่ว่ามันมีหลายกล่องทั่วร้านเลยนะแต่ยิ่งหยิบข้ามกล่องยิ่งมีโอกาสซ้ำเนาะ เรียบร้อยซื้อมา5กล่องนะ กลับบ้านได้ นี่ตอนแรกปั๊มบัตรจอดรถไม่ได้ ซื้อจนปั๊มบัตรจอดรถได้เลยเนี่ย <laughs> ไม่จอดรถฟรี เดี๋ยวคอยติดตามคลิปเปิดกล่องนะคะ ดูสิว่าป๊าจะหยิบได้ตัวที่แม่ต้องการหรือเปล่า